สวัสดีครับ Hurricane Sonic Premium นะครับ แน่นอน รหัส รหัสไม่คือ หนึ่งเก้าสี่สี่หนึ่ง นะฮะ ตัวนี้ใช่เราจะมาประกอบกัน แล้วก็ body ทำสีพร้อมแปะสติกเกอร์ เอามาทำไม เอาเพราะว่าอ่าถ้าใครจำไม่ผิดเนี่ยนะ มันจะมีล้อล้อนะฮะ ที่มาล้อแดงทองนะ ที่มาเป็นล้อเล็กแล้วก็มาพร้อมกับตัวโซนิกอ่าสามสิบปีโซนิก body ใสนี่แหละ แต่ว่าเราจะไม่เอา body ใส เราจะเอา body สีแดงมาเล่นนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะให้ล้อเหลืองห้าก้านนะฮะ แล้วก็ข้างในมีอะไร ข้างในก็มีเหมือนเดิมอะไรนะ ล้อเหลืองห้าก้าน ยางนิ่ม body สี smoke เอ้ยสีขาวมุกนะฮะขาวมุก โซนิก body ทุกตัวเป็นขาวมุกหมด แต่ถ้าเกิดแมกนัมจะขาวล้วน ชุดเฟือง โครง เอ อาร์ สีประกายไม่ดำนะฮะ สีประกายเพชร พาร์ทสีแดง สติกเกอร์ แล้วก็คู่มือการประกอบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำการแยกชิ้นให้เรียบร้อย แล้วก็มาประกอบกันก่อนนะฮะเอาละครับผมก็ประกอบนะฮะ อ่า Hurricane Sonic โอเค เริ่มจากสายยางก่อนก็ได้นะโอเค จากนั้นก็สะพานเพลาขับนะเพลาขับ อ่า สะพานไฟ สวิตช์หมุนนะ แล้วก็ปิดผลึกให้เรียบร้อย อ่ะ แล้วก็สะพานไฟนะครับ มอเตอร์ จับหมุน เคาน์เตอร์เกียร์ อ่ะเรียบร้อย แล้วก็ สวิตช์ เดี๋ยวนี้ทิ้งไว้ก่อนก็ได้ อ่ะต่อมาล้อ อย่าลืมนะฮะล้อมันเป็นแกนยื่นกับแกนสั้นแบบนี้ เราต้องใส่ให้ถูก อืม ลืมใส่ตาไก่ โอเคเอาใหม่ อ่ะ อีกด้านหนึ่ง โอเค อย่าลืมทุกครั้งนะครับ เวลาใส่ล้อให้ เหลือช่องว่างไว้สำหรับเลี้ยวนะฮะ เพราะว่าถ้าไปชิดแบบดันล้อจนชิด ตะไคร่ไม่เหลือช่องว่างของแกนล้อเนี่ย มันจะทำให้การเลี้ยวช้าลงนะ โอเค โรลเลอร์นะฮะ ใส่ไม่ยาก รูใน รูในรูนอกมีผลไหม จริงๆ ถ้าเอาตรงๆก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะ อืม เพราะระยะมันนิดเดียวนะฮะ แต่ถ้า แต่ถ้าตาม ตามทฤษฎีอะ รถที่สั้นจะเข้าโค้งไวกว่ารถยาว นะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าโครงรวมก้ามปูมันก็ ความยาวเท่าๆกันอยู่ ไม่ได้ต่างกันมาก นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะ ต่อมา อ่า ลงสีแปะสติกเกอร์นะฮะ ตามหน้ากล่องนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอันนี้ยังไงดี ก็เหมือนเดิม ทำอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ต่างหากนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวไปทำคลิปแยกแป๊บ เสร็จแล้วสำหรับ Body Hurricane Sonic ฮะ ใครที่อยากได้ดูคลิปการลงสีพร้อมแปะสติกเกอร์ Body Hurricane Sonic ดูได้ที่ท้ายคลิปจะแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะ กบเข้าให้เรียบร้อยนะครับ โอเค สวยงามนะฮะ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจกดติดตาม สนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ อยากได้ Body Hurricane เอ่อ อยากได้รถ Hurricane Sonic ซื้อได้ที่ร้านไวรัส mini โฟร์ wheel นะ มีลิงก์เพจใต้คลิปตรงตรงช่องคำอธิบาย หรือว่าจะแนะนำผลิตภัณฑ์ซ้ายล่างก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ